ตึกที่เขาบอกว่ามี คนเคยผูกคอ ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่ นะครับตึกร้างริมทะเลเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะตัดเป็น EP สัก 2-3 EP อ่ะ
โอ้ย
ไปดูห้องนี้มาดีกว่า
พี่แมวมันมีเหมือนเห็นว่ามันเป็นหลุม ถ้ายิ่งเป็นหลุมมากอะไรแล้วยิ่งมันยิ่งอันตรายมากนะพี่
โอ้
โอ้ยป่า โอ้ย
โห
อย่าเดินเข้าห้องนะ ฟิวอย่าเดินเข้าห้อง
ไปเป็นกลุ่มก่อน
แมวมัน ไม่ดี อย่าไปเดินเข้าห้องอุ้ยด้านหน้าอย่าเดินอย่าเดิน
ทำไม
มันตัด เออมือถือ
อันนี้ห้องน้ำแน่เลย โอ้
ห้องหนึ่งนะครับผม
ในนี้มันจะมีห้องน้ำในตัวด้วยอย่างห้องนั้น
ตอนนี้คือส่วนใหญ่ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
แต่
บางส่วนก็สร้างเสร็จแล้วแต่ ถูกตัดไป
อันนี้ก็น่าจะห้องน้ำเหมือนกัน
ก็เชื่อมกับห้อง ห้องน้ำอยู่ของประตูด้วย แต่มันมีตรงนี้
เสียงเสียงเสียง อย่างที่บอกไปนะครับว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม ถ้าจะไปแนะนำไปกันหลายๆคนนะครับแล้วก็ระวังตู้คนพลาตักนะครับ
อะไรได้ยินไหม ไม่เสียงอะไร
แต่มันมีคลิปทั้งหลายแหละ
เสียงน้ำ
เป็นความโปรนะครับ
เสียงน้ำเสียงน้ำเช็ดเสียงน้ำ
อ๋อเสียงน้ำเสียงน้ำ น่าจะเป็นเพราะฝนตกอ่ะ โอ้ยตึกนู้น อุ้ยตึกนู้นมีผ้าประตูมีอะไรหมดแล้วอ่ะ
ออกได้ไหมขอออกได้ไหม
ขึ้นไปต่อเปล่า
ไม่อยากขึ้นเลย
มันมีทางขึ้นไหม
ดูชั้นต่อไป
ไปชั้นต่อไปวะ
มันมีชั้นล่างด้วย ใช่มีชั้นล่างอันนี้มันน่าจะเป็นชั้นหนึ่ง ไปดูชั้นล่างเขาไม่เดี๋ยวชั้นล่างผมก็ดูแต่ไม่ว่าน่ากลัวนะ
ชั้นล่าง ชั้นล่างโดนกลบหมดแล้วเพราะว่ามันเก่ามากเลย
เราหาตึกตรงไหนไม่มี
เอ๊ะ อ่าน โอ้ย
หาเวลาไปชั้นสองก่อน เราเพิ่งมาไปมึงไปชั้นสอง ไม่ได้ไป
กูเลยใจเย็น
อันนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ
มีน้องออโต้ด้วยนะ
กระจกนะอย่าเดินเลยนะ
หนึ่งในทีมงานของเรานะครับตากล้อง
อื้อหือ
มีเศษกระจกแตก
ผมเชียร์ตรงนี้แม่งลมเย็นด้วยสัส ผมมีลิฟต์ด้วยนะครับผม
นี่ยังมีลิฟต์บอกแล้วระวังลิฟต์อ๋อลิฟต์
สามารถเอามาทาปากได้เปล่าครับผม
เฮ้ย ลิฟต์เป็นรูแน่เลยด้านล่าง
คนละลิฟต์
อ๋อคนละลิฟต์
ระวังนะเว้ยตรงไหนเป็น
จะแก้กูได้
ตรงไหนลิฟต์มันซุดนะ
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
มีแต่
เนาะ
ข้างล่าง มีชั้นบนด้วย
ชั้นล่างมันถูกปิด
ไปชั้นบนเหรอ
ไปนี่
ได้
อะไร
อุ้ย
เชี่ยเดินกลับเลยป่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
มีอะไรอย่าวิเชียแล้วอย่าอยู่ดีบอกอะไร
อุ้ย เอ้ย
ฮะ
อุ้ย
ประตู
โอ
อุ้ย
้ย เหี้ย อะไรอะไรเอาโต้อะไรอะไร
ข้างหลัง
ต้องจับมือเลยล่ะ
ดูบรรยากาศข้างหลัง
อะไร โอเคนะครับผม จริงตึกนี้ไม่ได้น่ากลัวมันน่ากลัวที่บรรยากาศของตึกมากกว่า
อุ้ยลมเย็น
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะนี่
ได้ยินเสียงอืดป่ะ เสียงอืดอ่ะ
เสียงอะไร
อ๋อ
สะท้อนเสียงสะท้อนเปล่า
เดี๋ยวจะท้อนเหรอ
เสียงสะท้อนเสียงสะท้อน ใจเย็นโต้โต้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ เสียงร้องมันท่อ
อ๋อเครื่องบินเปล่า
เครื่องบินใช่เครื่องบิน เสียวอย่างเดียวคือเสียวมันซุด มันเก่าแล้วอะ ยังไงมันก็เป็นรูง่าย
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
แต่ห้องนี้โคตรสมบูรณ์
โต้ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เข้าไปดู
อ่า
เหมือนมีคน
แป๊บนึงนะ
เออมันเคยมีคนเข้ามาแล้วเนี่ย
ดูไม่ได้ไอโฟนดูยากจัด
โอเคช่างมันไม่เป็นไร
นั่นจะ
น่าจะมีคนเคยเข้ามา
ก็ตอนที่รื้อแอร์ป่ะตอนที่รื้อแอร์
เนี่ยสายแอร์มาเลย
เฮ้ยเชี่ย
เมื่อกี้จะหันหลังมันบอกอยู่ทุกคนน่าจะเห็นอยู่มั้ง
แล้วก็ไม่มีคนบอกเรื่องปรับแอร์อยู่นะ
โอ้ยด้านหน้า
ระวังนะ
ไอ้จะชนกับไม้ก็เล่นกู
ระวังนะด้านหน้า
ระวังเขาตัดเราหรือมันตัดไปเองวะ
ไปชั้นสามแล้วป่ะ
มันน่าจะตัดเองมันเป็น
ไปชั้นสามเลย
โอ
โอ้
โอ้โหชั้นสามเลยเหรอพี่
้
อะไรเหรอ
ฟิวไม่กลัวเหรอวะเฮีย
อะไรข้างในมีอะไรบอกกูด้วยไม่มีครับไม่มี
ข้างในไม่มีอะไรข้างในปกติ
ข้างในไม่มีแต่
ข้างในปกติใช่ป่ะ
เข้าไปดูดิ
ข้างในน่าจะสร้างเสร็จประมาณ
อ๋อ
90% แล้วแหละ
ก็คือตึกเนี่ยสร้างเสร็จประมาณ 85% อ่ะ
70ที่70 ประมาณ
เฮ้ย
เวลาเรามาสำรวจ
เปลี่ยนหมดแล้วไม่ใช่
กลุ่ม
อะไร
ในรูปมันเห็นหมดแล้วไม่ใช่เหรอ รอยมือเหรอ
เออ
ใช่พี่รอยมือ
ไหน
รอยมือรอยมือ ถ้าเป็นที่คนงานนะทำแล้วมั้งไม่มีอะไรหรอก
อืม มันจะเป็นนิ้วอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ยไม่ใส่หรอกได้
ดูระบบอาคารดิพังหมดละ
อะไรอ่ะ
เป็นรอยแบบเหมือนนิ้วลาก
ใช่ ปกติช่างเขาทำงี้จริงๆนะ คือช่างเขาเอาสีแดงอะพี่มาขีด เพื่อปิดหรืออะไรสักอย่างอะบางครั้งเขาปิดบันไดก็ใช้สีแดง หรืออย่าไปอยู่ใกล้ลิฟต์มันซุดง่ายนะตรงลิฟต์อะ
ไปตรงนี้ต่อเปล่า
เฮ้ยอ๋อ
เร็วไปทางนี้เปล่า
เฮ้ยอันนี้อ๋อ
อะไรนะออกแวน
อะไรวะ
เฮ้ยจริงด้วยเหรอฟิลมันคือยังไม่เสร็จจริงด้วยก็คือปุ่มลิฟต์ยังไม่ทำเลย
แต่มันยังไม่เสร็จ
ใช่ไม่ทำปุ่มเลย
แต่ตึกหนึ่งอะน่าจะถอนลิฟต์ไปแล้วพี่ ใช่ผมตึกหนึ่งถอนลิฟต์ไปแล้ว
สูงวะ
โอ้เชิ
สูงสูงอย่าตกนะเว้ย หายไปเลยนะ
น้ำหยด บรรยากาศยังได้
อย่างกับ Resident Evil
พี่ต่อเรือ
เออ
ระวังลื่นนะตรงเนี้ยระวังลื่น
อันนี้เป็นเกม Phasmophobia ฉบับengine สมจริงนะครับผม รวมกับทีมงานทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 คนครับรวมผมด้วย
นิ้ว เพิ่งรู้ว่านิ้วปิดกล้อง
เออ
นะ
เพิ่งรู้ว่านิ้วปิดกล้อง
เฮ้ยตรงแถวนี้ก็ต้องระวังลื่นก่อน มันมีน้ำอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
ผมเริ่มมีน้ำนะเพราะว่า ล่าสุดเรื่องฝนตกไปมาที่พูดมีน้ำเข้ามาทุกคน
อ๋อ
คือไหม มีลม
เฮ้ยเขาไม่ได้ถอนนี่หว่าเพราะโอ้ยังไม่เสร็จเลยสักอย่าง
อ่านว่าอะไร
ถือว่าก็
ไอของมีค่าน่าจะ
ไม่มันเป็นรอยเท้านี่ไง
ไม่ที่เขียนเนี่ย
อะไรเห็นว่าอะไร
อ่านว่าอะไร
ก็
ว่าบอก มันเหมือนมันกลับหัว เหรอ
มาดี
แต่ อะไรนะ
มาดี
เฮ้ย
ของเล่นเปล่า
ไม่อย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะ
เฮ้ย อย่าไปแตะ
ของเล่นหรืออะไร
ของจริงพี่ของจริง
เฮ้ย
ฮะ
ของจริง
ลองเขี่ยได้ไหม
ของจริงพี่
อาจจะเป็น
อย่า
กระดูกหมาที่คนงานทิ้งไว้ก็ไปไหนไม่ติด
เราเป็น
มันเป็น ประชาชน
เราเป็นประชาชน
โอเคติดแล้วติดแล้ว จืนเบย
ป ปชชอ่ะปปช
เขียนตรงนี้
พี่ปอนพี่ปอน
ว่า
จินแบสี่
นู่นนู่นนู่น
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะ
ทำไม
รูปดาวน่ะ
รูปดาวอ่ะดาวไงคิดอะไรเยอะ
อันนี้มีการเรียน
ไหนดูดิ
กล้องไม่โฟกัสอีกจะเลย
เออเก็บว่าโฟกัสอีกก็จะ
ไป
ตรงนี้ตัดไปแล้ว
เอาอะไร นี่
ใส่ท่อแอร์ดู
โอ้ยอันนี้คือถูกตัดไปนานนี่ท่ออากาศ
เฮ้ยเหมือนเป็นรอยนิ้วอ่ะตรงนี้
นะ
ไม่รู้เนี่ย
รอยนิ้ว นิ้วเลอะปูนอ่ะ
ดูเรื่องปู
ไม่รองเท้าก็เด็กเหมือนกันตรงนี้ ขนาดประมาณไหนรองเท้า
เฮ้ยอ๋อ
เบอร์42
เป็นเด็ก
แปลว่า มีคนเคยมา
เหมือนจะเป็นเด็กด้วยอันเนี้ย
เป็นเด็กใช่ลอง
ประทานโทษนะกูคิดเองรู้เปล่ารู้สึกรอยเท้ามันใหม่ๆแปลกๆ
ไหนไม่เห็น
มีคนเคยมาพี่
เฮ้ย
ตึกเนี้ยมีคนเคยมาตลอด
มีคน
ท่อ
เอานะ
เขาอะอยู่ตรงนั้น
อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วพี่
เนาะ ชั้นสามมันเขียนอยู่ว่า
ขวาเนี่ยตรงนี้ แล้ว
จุนแบสาม จุนแบคือแปลว่าอะไรอะ
มีใครมี Google
ตึกนี้ชื่อตึกอะไรครับช่วยบอกหน่อย
ผู้เชี่ยวชาญ
ดู
แกนเอเชีย
ตึกสองครับ
เดี๋ยวโอมส่งรูปส่งชื่อไปพี่ใน Google Map ก็ยังมีเลย
จัดไป
อันนี้น่าจะยังไม่เสร็จ
ยังไม่ติดอันนั้นยังไม่เสร็จยังมีคนเอ็มเลย
ยังมีปลั๊กไฟอยู่
ยังมีเอ็มเลย
มียี่ห้อเบาด้วย
ตึกนี้กี่ปีอะ12 ปีป่ะ
ไม่ถึง12
เอ้ยมีขวดน้ำ
ไม่
ประมาณ8 ปี
ตอนสร้างประมาณ 12 ปี
ตอนนี้ก็มีคนมาแน่เลยมีขวดน้ำอยู่
พยายามจะจัดอย่าต้องอะไรแล้ว
เขาลืมมาหมดแล้ว
ไปดีกว่า
ข้างในก็ปลอดภัย
อุ้ยด้านบนไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
อันนี้ก็คุ้มนะ
ฮะ
ฝ้ารั่วเลยหมดเลย
รั่วอะไรล่ะ
เขาฟ้ารั่วก็คือเอาตัดสายแอร์ออกเห็นปะ
อ่าฮะ
ตัดสายแอร์สายไฟออกหมดเลย
ใช่ตึกนู้นนะ
ตึกนู้นมันตัดพี่มันตัดไม่ใช่เหรอ
ถ้าจะขึ้นไปบอกแล้วเนี่ย
โดดได้
บ้าพี่ตกไปตายเลยนะ
อุ้ย
โอเคแต่
ไม่เอา อ่ะมันเป็นปูนอ่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวเขาจะสร้างแบบอนุสาวรีย์อะไรอย่าง
อ๋อเมื่อก่อนไม่กล้าเมื่อก่อนเขาจะสร้างตรงด้านหลังเพิ่ม
อ๋อ
ที่เขาที่พี่ส่งรูปไอ้นี่ไปเดี๋ยวพี่ส่งเพจไปให้13 นาที37 นาทีนะฮะ
ถ้ามาไม่เป็นไหนตา
เราต้องเอาได้สัก20 นาทีนะเนี่ย
เอาจริงนะใครบอกว่าคนบังหน้าไม่น่ากลัวคนเดินด้านหลังไม่น่ากลัว
รู้สึกว่าวิว
จริงพี่
แม่งไม่มีใครคุมด้านหลังนี่เหี้ย
แล้วตรงนี้เป็นห้องอะไรวะ
ฮะห้องไหน
เนี่ย
อ่า
มันเหมือนหน้าต่างเขากำลังจะสร้าง
ห้องอยู่ก็ห้องอยู่
อ๋อ
ก็คือมันเป็นห้องนี้
ไอตรงนี้ประตูปิดไว้ใช่ไหม
นี่มันคือห้องนี้ต่อกับห้องนี้
อ๋อตรงนี้ประตูปิดไว้
ไปฉาย20 บาทสมราคามึง
เปิดปะ ไม่เอาดีกว่า
สว่าง
จะเดินไปดูข้างหน้าก่อนว่า
โอ้ย
อันนี้มันคือรอยเลยไม่น่าใช่รอยเลย
มันเป็นรอยสีของช่างอ่ะเวลาเขาวัด
แต่อันนี้น่าจะเล่นแล้วเนี่ยอันนี้ไม่น่าใช่หรอกนี่จะเล่นแล้วอันนี้
ใช่ อันนี้รอยดินสอวัด แต่พี่อย่าไปยืนอยู่ตรงลิฟต์เด็ดขาดเลยเพราะว่ายุบคือหายเลยนะ
อุ้ย
ยุบง่ายเลยตรงลิฟต์อ่ะ
โคตรลึก
ลึกอยู่ลิฟต์เว้ย
ลึกตายเนี่ย
ขุดยันใต้ดินอ่ะ
ฮะ
นะ
น้ำอะไร
น้ำจากด้านบนน้ำฝน
น้ำขังนะคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยแต่ห้องนี้
ฝนตก
ลงขึ้นหัว
เฮ้ย
นั่นมันในนี่นี่ใช่ปะ
คาบงู
คาบงู
โอ้ระวังงูด้วย
โอเคกินในงานลบไปก่อนว่าตึกนี้มีงูแน่นอนขั้นต่ำ2 ตัว
พี่ปอน
อะไร
เขาตัดไฟกันแล้วใช่ป่ะฟิว
สวยเฮ้ยเอา
ไม่ใช่แบบเดินไปไฟดูด
มีขวดน้ำด้วย
สวยก็ที่อยากเข้าห้องดูเจองู
แสดงว่าต้องมีคนมาเข้ามา
มันต้องมีคนเข้ามาเยือนก่อนเรา
ประมาณไม่เกินอาทิตย์เนี่ย
เมื่อกี้เราเจอ
ไม่เกินอาทิตย์หน้าไม่อาทิตย์ที่แล้วพูดผิด
เยอะแล้วว่า
เนี่ยมีคนใช่เหรอ
อาทิตย์ที่แล้ว
เฮ้ยเนี่ยมาเยอะด้วยมากันเยอะเลย
หมาก็มา
หมายังมา
เขาว่าขาไว้นะครับ มีอยู่2รอบ2
นี่เขาเดินสำรวจทุกห้องเลยวะ
เราจะถามว่าตึกนี้มี
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่มันเหมาเองมันก็น่าจะไม่มีรอยตีนขนาดนี้
ต่อให้ไม่เจอแล้วครับ บางทีเรามองเข้าไปตึกก็หาอยู่เลย
นี่อะไรอ่ะ
น่าจะกั้นทางกั้น
โอ้โห
อะไรวะ
อย่าขึ้นทางนี้เด็ดขาดเลย
อะไร
ไอ้พี่ไอ้เมื่อกี้หน้าบันไดน่าจะขึ้นไปด่านฟ้า
เออไอเนี่ยบันไดนี่น่าจะเชื่อมไปดาดฟ้า
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
แต่ยาวไป
อะไร
ไอ้พวกอะไรเนี่ยแอร์สายแอร์
ใช่เหรอมันมีแอลเป็นก้อนแดงด้วย เนี่ย
ว้าว วิวสวยมากเลยนะครับผมบอกธนาคารมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนะครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ น่าจะมีแปลนตึกเนาะ หาแปลนตึกนี่ไม่เจอเขาไม่บอกแปลนเลย
ห้องเนี้ยวิวสวย
เนี่ยดู
อะไรของคุณ
เหี้ยไม่ตกใจเลย
บาน กระจกบานยังไม่ลอกสติกเกอร์เลย
แปลกเลย
นี่แบบเหมือนแบบมันหยุดชะงักไปเลยที่หลอดไฟโคตรเก่า
อย่าเอาไหนปะสติกเกอร์ยังไม่ลอกเลย
เหมือนแบบตอนที่เขาติดอะไรตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วเหมือนแบบ
เออแล้วแบบงบ
ชะงักไปเลยอ่ะ
ประมาณนั้นนะ
อยู่ๆงบมันก็หายอ่ะ
เออแล้วก็แบบชะงักไปเลย
ก็คือหยุดก็คือหยุดเลย
ถ้าหนูเป็นคนลงทุนน่ะหนูจะตั้งเป้าไว้ก่อนเลย
อะไร
อ๋อข้างล่าง
ทุกอย่างลงข้างล่างทุกอย่างลงข้างบน
อุ้ยเนี่ยอันนี้มันมีชั้นใต้ดินสุดเลย
อันนี้เย็นๆเป็นสปอนเซอร์วะเนี่ย
ชั้น
เห็นได้ชัดเลย
ใต้ดินสุด
แหมมันมีเสียงโทรศัพท์โลก
ไม่พี่ชั้นใต้ดินสุด
เนี่ย
ไอ้สัตว์มันจะแบบ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
พี่ได้
ที่ต้องหมุนข้างหลังให้เนี่ย
เด่นเหรอ
ดึกเด่น
เดี๋ยวนะครับ
คืออะไร
ดึกเด่น
จำไม่ได้ครับ
น่าจะชั้นสุดท้ายอะดึกเด่นห้ามอะไรอะ
พี่ได้ พี่ได้ไอ้
ห้ามเอาสายออก
ชั้นสุดท้าย
ตรงนั้นเป็นทะเลนะครับ
อะไร
พี่ได้
เอ้ยแต่
เด็ก เด็กเด่นเหรอ
พี่ได้
ก็คือไงมันคืออะไร
ผมว่าไอ้ชั้นใต้ดินน่าจะเป็นที่
4 5 5 4 9 5 4
แน่เลย
เด็กเด่นเหรอวะ
ไม่ก็ทำสระน้ำเป็นที่จอดรถใครรถลอยน้ำ
ไม่ก่อนนะ ก่อนนับก็นับ ไม่ดำหน้าก็ได้อยู่แล้วไม่
<laughs>
เหมือนมีตัวอะไรซุกอยู่
ใช่
นี่ประตูยังไม่ทันได้ขนขึ้นมาเลย เหมือนแบบเขาบอกสั่งให้หยุดปุ๊บทุกคนแม่งวางทุกอย่างทิ้งหมดเลย
ไม้หักแน่นอนนะผม
อย่าอะไร
อะไรวะอย่า เอาไล่ออกจาก
สายออกจากบ้าน
อ๋อ สายเหรอสายแล้ววะ
หมดอะลองไปอีกชั้นนึงดูดิ
ฮะมันเหมือนกันหมดเลยมันก็หมดเลยเหรอ
อะไรอ่ะ มิน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มีเบอร์โทรด้วย
โอ้ย
อย่าเลยอย่าเลย
มิน 0822344952
มีคนชื่อคนที่ทำด้วย เนี่ย นายลมโชย
พี่บันไดยังแบบ ยังไม่ได้ขัดมันเลยอ่ะ
บันไดพื้นยังไม่เรียบเลย
อ๋อนี่ที่เราเดินคือตึกสองกับตึกสามข้างบนอีกเหรอ
5 ปีแล้วนะ อยู่ชั้นที่5 ปีแล้วนะ
บอลเราดูตรงนี้ก่อนก็ได้
มีจิตรกรมาวาดรูปเลยพี่
โอ้ย
นู่น
ลิฟต์อันนั้นน่ากลัว
แป๊บนึงนะ
เห็นเหรอ
เป็นดูอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าปะ
ตรงนั้นมีต้นไม้
เป็นผมสวิตโฮม
ฉัน มีแสงเข้าละ โอ้โหชั้นนี้
แล้ววะนี่นะ
นี่ไง
ดาดฟ้า
เรามา
เอ๊ะ
เรามา
ฟ้าอยู่เว้ย
อุ้ยระวังนะ
โอ้ดูนี่ไง
น่าจะเก่ามากเลยอ่ะ
อันนี้
เสียซากที่เขา
ไอ้นี่ชั้นละนี่ตึกละ
นี่ดับละ
ตึกดาดฟ้าตึกเลย
มองเห็นวิวเลยนะ
นี่ตึกหนึ่งเหรอ
อันนี้น่าจะเตรียมใส่แทงน้ำแน่
พี่อันนี้ตึกหนึ่ง
สองฮะ
สอง
สองอ๋อ
แล้วตึกสามอ่ะ
ตึกสามเลยไหม
ตึกหนึ่งน่าจะเดินไปทางนู้น
อันนู้นตึกหนึ่งเรายังไม่ได้ไปตึกสามเลยนะ
เฮ้ยใครมีโทรศัพท์มาเก็บวิวหน่อย แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มหมดเลยเอ้ย
นี่แล้วกันตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยสำรวจ
ฮะอันนี้ก็ถึงดาดฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูตึกอีกตึกหนึ่งกันดีกว่า
ฮะ
เจอกัน EP หน้า